เร็วเร็วเร็วปัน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 สวิงสวิง
รู้แล้วเบ็ดอ่อนจับเบ็ดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปให้จะไปให้
เร็ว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 
อุ้ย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  ช่วยอยู่ช่วยอยู่มันสู้มันสู้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยปลา ปลาได้ปลาปลาได้ปลาอุ้ย อุ้ยตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว อุ้ยอุ้ย เบลอเลย อุ้ย ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ดิ
อยู่ไหนอะ
ตรงหัวเขานั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูปลากายครับแม่ก็ได้ปลากายตัวเบลอเลยนะ
ตัวเบลอเลย
จะตามไปดูต่อนะครับ อืม
ก็ไม่เห็นตัวอื่นมากินเลย
โอ้ย
ไม่ได้ถุงดำบ้างเลย
ใหญ่มาก
ป้าใหม่อะ
อุ้ย ใหญ่มากครับ
เพราะว่าตรงนั้นน่ะตัวใหญ่มันเยอะ
สวัสดีค่ะพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ วันนี้ปันก็มาตกปลาคันไม้ไผ่นะคะตอนนี้ปันก็อยู่ในเขื่อนแม่ประจันเพชรบุรีค่ะนี่ข้างหลังก็จะเป็นน้ำนะคะเมื่อเช้าปันทำงานนะคะแล้วผู้ป้ามาก่อนแล้วปันนึกว่าเขามาซอยนี้แต่ว่าเขาไม่ได้มาซอยนี้นะคะเขาไปอยู่ราชบุรีแล้วปันก็มาทางเพชรบุรีพอดีค่ะ เอ้ปันไม่ถือว่ายังไงนะ
เขื่อนเนี้ย
ตรงเขื่อนเนี้ยค่ะมันเป็นเขตระหว่างราชบุรีกับเพชรบุรีนะคะ
ใช่
พอตรงข้างตรงข้ามกันอ่ะจะเป็นราชบุรีแล้วนะคะแต่พอปันอยู่ฝั่งเนี้ย เป็นเพชรบุรีค่ะดูเหมือนมันจะไกลใช่ไหมคะถ้าข้ามน้ำไปอ่ะมันนิดเดียวค่ะก็ถึงเขตราชบุรีแล้ว แต่ว่าปันเนี่ยตามหาเขาไม่เจอปันก็เลยมาซอยผิดนะคะนี่แล้วปันก็จะลงแถวนี้เมื่อกี้ป้าบอกว่า ป้าบอกว่าป้าจะมาซอยนี้นะคะแต่ว่าตรงข้ามกันค่ะแต่ถ้ามีเรือก็ข้ามมาได้นะคะ ให้ขับรถไปหาเขาขับไปไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าถ้าขับไปใช้เวลา ทางก็ไม่ค่อยดีนะคะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ตอนนี้ปันก็จะลงตกปลาแล้วนะคะตามไปรับชมกันค่ะ ตอนนี้ปันก็จะลงตกปลาแล้วนะคะนี่ต้องวันนี้ลมแรงมากนะคะปันก็เลยต้องหาที่แบบที่ไม่ค่อยมีลมอ่ะไม่อย่างนั้นนะคันเบ็ดจะไปนะคะทุ่นจะเดินเราดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะนี่แล้วป้าป้าปันแล้วก็แม่ปันก็มาแล้วนะคะอยู่นู่นตรงข้ามปันด้วย
อยู่ฝั่งนู้นครับนู่นเราจะเห็น
เดี๋ยวเราดูว่าเขาจะข้ามมาหาปันปันหรือเปล่า ส่วนเราไปดีกว่า เพราะว่าเวลาตกปลาเหลือน้อยค่ะ
จมจมมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
อืม
มาแล้วนะครับตัวแรก
ตัวแรกปันได้แล้วนะคะ
มาไวด้วยอ่ะ
โอ๊ยอ๋อหมอคันดำค่ะ
นึกว่าปลานิลนะทีแรก
ใช่ใช่ ตกปลาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะเพราะว่าลมแรงมาก นี่ได้แล้วค่ะตัวแรก
ตอดแล้วไง จะจมไหมจะจมไหม
ม
ไปไหนไปไหนไปไหน
มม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 ม
ไม่จมอะ
ถึงไหม
ลมก็แรงอะ เปันปันดูดูดูมันลากไปแล้ว อือ
โอ้โอ
โอ้ว่าแล้วไอ้หมองจริงๆด้วย
ใช้ได้ใช้ได้
เหลืองทองอลามเลยนะ
เออจมซะสวยนึกว่าปลานิล ตัวแรกไม่โดนทีแรกอะไม่โดนพอทีที่สองตากล้องบอกว่า น่าจะเป็นปลาหมอนตะกับโอ้โหไม่ให้กำลังใจกันเลยอะ แล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วย จมแบบเบาๆเบาๆนะนึกว่าปลานิลคนรอดดาว
อ่า อ้าว
โอ้โห
แอบกินที่เพอ
ตัวใหญ่มาก
ปันแอบกินที่เพออีกแล้ว
ตัวใหญ่ ปลาหมอตะกับค่ะได้สามสี่ตัวแล้วนะคะนี่
มาที่เพอนะครับ
โหมันมันกระชากเบ็ดปันไปเลยอะแล้วปันก็ดึงขึ้นมา
เราไม่เห็นตอนเหยื่อจมด้วยนะ สี่ตัว ไอ้สีทองสองตัว เฮ้ยไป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 เอาไปเปล่าทุนหายอะ
ใช่เหรอ
เออไม่เห็นทุนน่ะ เอาอะไรอะ
ว้า
เออ
ติดอะ
แต่ปลามันเอาทุนไปใช่ไหม
ไม่รู้เหรอ
ทุนจมไง
ก็เธอไม่ดูอ่ะ
ก็ดูอาสวกดูตรงนี้อยู่อ้าว
โอ้เผลอไม่ได้เลยอ่ะโอ้
ปลาอะไรเนี่ยเอาไป เอาไหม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 
ตื่นอ่ะ
จ้าเออมามามา เออ
โอ้โห
หูยสู้ดิจัด
ปลาหมอตะกาบลง
ปลาหมอตะกับ แอบลุ้นนึกว่าจะเป็นปลานิล สู้จังเลย
โอ้ใหญ่มาก
ไซส์สวยเลย
แต่ก่อนหน้านี้ตัวทองใช่ไหม
ใช่
อันนี้ตัวดำ
หมอตะกับเข้านะฮะ
ตอนนี้ปันก็ย้ายมาหลายที่แล้วนะคะ วันนี้ปลาไม่ค่อยเข้าเลยค่ะ
ลุงก็พายเรือเล่นนะฮะ <laughs> อยู่ข้างหน้าปันปันนู่นนะ
พายเรือเลย พายเรือนะคะสั่งก๋วยเตี๋ยวไปไม่ขายให้ด้วยนะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
บอกว่าเส้นเล็กที่หนึ่งเงียบ ลุงบอกไม่ขาย โอเลี้ยงแก้วหนึ่งก็ได้เพราะว่าจะได้ตาสว่างนะคะ <laughs>
มา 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 เออ มาแล้วนะครับปลาหมอคางดำ เห็นต้นมันเดินแปลกๆอะทีแรกอะเอ้ยใช่หรือเปล่าทีแรก
ใช่ ทุ่นนอน
อืม
นี่ที่หมอคางดำก็ตัวที่สองแล้ว
อันขวาสุดเลยเออ
โอ้โห ทุกคนปลาตัวเล็กเข้าเยอะมากเลย ไม่ได้ตัวใหญ่เลย นี่ตัวเล็กนะคะ ปันก็จะปล่อยไปก่อนให้โตก่อนไป
อยากได้ตัวใหญ่กับเขามั้งใช่ไหม
ใช่
แต่ตัวเล็กเข้าอย่างเดียวเลย
เรื่องของเรื่องอะวันก่อนป้าปันมาตกปลาใช่ไหม แต่ว่าปันอยู่ฟ้านู้นอะ ป้าเขาอะมาฟ้านี้ แต่ว่าวันนั้นอะเขาได้ปลาตัวใหญ่อะสี่ห้าตัว เราก็เลยลองมาไง แต่พอเรามา โอ้โห คนละไซส์กันเลยค่ะทุกคน ไม่เป็นอย่างที่เห็น
อู้อุ้ยอุ้ยปลา ปลาได้ปลาปลาได้ปลาอุ้ย อุ้ยตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว อุ้ยอุ้ย เบลอเลย โอ้ย ไปครับเดี๋ยวไปดูไปดูปลากันไปดูปลากัน นี่ครับลงมาแล้ว ปันปันก็อยากได้ตัวนี้แต่มันไม่ได้มาดูมาดูครับ
จับพักก็ไปนั่นหรอกค่ะ
ตัวเบลอเลยโอ้โห เป็นกิโลแล้วเนี่ยโลกว่านะป้า
โลกว่า
นะ
เตยัง
ต่อเลย
ฮะ
จับเลยป้า
จับยากว่ะ
เออ จับ
ตัววิ่งก็หืม
โอ้เบลอเลย
เออ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ดิ
อยู่ไหนอะ
แต่ตัวเขานั่นแหละ ช่วยอยู่คนเดียวก็ช่วยตัวเอง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูปลากายครับแม่ก็ได้ปลากายตัวเบลอเลยนะ
ตัวเบลอเลย
ติดตามไปดูต่อนะครับ ก่อนหน้านี้ป้าบอกว่า ปลาชะโดมันจะมากินปลาที่เขาตกได้ในสวกใช่ไหม
โอ้โหตัวเบลอเลย
ปลาชะโดนะ
เออ
ป้าจับดีป้า
ว่าดิ
โอ้ย
ถ้ามันดิ้นนี่หลุดแล้วนะเนี่ย
เออต้องใช้ปลากัดสวกแล้ว ป้าใส่ดีๆจับแน่นๆนะ นั่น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  มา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 ช่วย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 กันช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวมัน เออ หลุดไปเสียดายแย่ครับ
อืม แหม
ตัวเริ่มเทิม ปันปันยังไม่ได้ตัวใหญ่กับเขา แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูดูแม่ต่อนะครับ
ไปดูปากกาสิ
เมื่อกี้ป้าได้ปลานิลไซส์โลไปละ โลกว่าเดี๋ยวไปดูแม่บ้าง แม่บอกว่าแม่ได้ปลากาย แม่ ปลากายมันกินตอนไหนอะ
โอ้ยกินแต่ ตัวแรก นั่นแหละ
ช่วงเช้าใช่ไหม
ตัวแรก
สู้จัดเลยสิ อืม
พอได้ปลาไก่ก็ไม่เห็นตัวอื่นมากินเลย
โอ้ย
ไม่ได้ทองดำบ้างเลย
ใหญ่มาก
ป้าใหม่อะ หลุดเลยไม่ติดเลย
อุ้ย ใหญ่มากครับ
โอ้โหได้ กิโลก็ไม่รู้ เพราะว่าตรงนั้นน่ะตัวใหญ่มันเยอะ
สักสองสามโลได้พอๆกับที่ปันปันเคยได้เมื่อคราวก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูปันปันต่อ
มันจะให้มันจมนานๆ เพราะว่า
จมนานแล้วอื้ออื้ออื้อ
โอ้ หมอตะกาวีแล้วมันลูก
วันนี้ปันปันเอาแต่หมอตะกับแล้วเนี่ย
วันนี้เอาแต่หมอตะกลับนะคะ คนอื่นเขาได้ปลานิลปลาสูได้ปลานิลไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ตัวเบลเลอร์เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ขนาดปันอยู่ห่างกันนะปันยังเห็นเลยว่าตัวใหญ่
เมื่อกี้ เมื่อกี้ตะกล้องไปใกล้ตัวก็โลกว่า
โลกว่าของแม่ก็ปลาไกลก็ได้ไปแล้ว
ใช่
พี่เขามาอยู่ข้างๆข้างๆปันเนี่ย ยังได้ปลาปลาหมอคางดำดูของปันดิ มีแต่หมอตะกรับ
แล้วก็น้ำเขียวหนึ่งขวด เรามาดองมารอดูนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเมื่อกี้ปันเดินมานะคะ ป้าปันบอกว่า ชะโดว่าจะมางับเขาจะมากินปลาในสวก นี่ปลามันอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ แล้วชะโดว่าเออเออเออดึงปลาแล้วนะ
เอ้า
นี่
ได้แล้วเหมือนกันนะ แล้วปันปันล่ะ
ปันก็ยังไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ตื้ออย่างเดียวเพราะว่ามีเพื่อนแล้วถึงปลาไม่กินก็ไม่เหงานะคะ มีเพื่อนหลายคนเลยค่ะ นี่เมื่อกี้ป้าบอกว่าชะโดจะมางับเขา เพราะว่าปลาอยู่ในสะโพกปันยังเล่าไม่จบ ป้าป้าก็ลองสวิงลองจะตับปลาปลาชะโด
จะตักได้เปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ป้าบอกว่าลายเขียวแล้วแสดงว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่มากป้าปันบอก
อืม
เอาดูกันแล้ว เออป้าบอกป้าตะโกนหาพวกเราแต่พวกเราไม่ได้ยินนะคะ เพราะว่าลมอะลมมาตีมาทางป้า ป้าปันบอกว่าป้าปันกลัวเลยอะชวนพวกเราคุยแต่พวกเราไม่ได้ยิน
อุ้ยป้ามาแล้วป้าไอ้ตรงแล้วป้ามาไอ้ตรงแล้ว ปลานินนะครับปลานินปลานิน
โอ้โห
อุ้ยตัวหนึ่งแล้ว
โอ้โห ทำพี่ดานปลาตอด
อุ้ยปลานินตัวใหญ่ด้วย ปลาได้อีกแล้วนะครับ
โอ้โห ปลาเขื่อนเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลายกโอ้โห
ปลาไปหาแล้ว
บดเริ่มบดเทิม ปาน <laughs> สู้ตายสู้ตาย สู้ตายกับปลา เอาละอาจจะไม่ใช่วันของเรา อืมอุ้ยอุ้ย
โอ้ย โอ้ย
อื มตัวใหญ่ด้วย
โอ้ โห
หลุดพอดี
นึกว่าปลานิลเนาะ
คางดำตัวใหญ่ด้วยอะ
แล้วมันค่อยๆต่อค่อยๆต่ออะเหมือนตัวเล็กเลยอะ โอ้ ทุกคนคะคือตอนนี้ปันก็ย้ายออกมาจากผู้ที่ผู้ป้าอยู่แล้วนะ บอกให้เขาได้ปลานิลไปก่อน ของปันปันยังไม่ได้เลย
ไม่เข้าเลยใช่ไหม
ไม่เข้าเลย ปันก็เลยย้ายออกมาตกที่อื่นแล้วนะคะ หืม
ตัวใหญ่นะตัวเนี้ย
จม
จมแล้ว อุ้ย ปันปัน ปันปันจะรอถึงตอนไหนเนี่ยจะปันจะรอถึงตอนไหน
โอ้
ตอดอยู่นาน
ตัวแค่เนี้ยตอดทีห้านาที
ก่อนอันนี้มันตอด นานมากเลยนะครับแต่ว่ามันจะกินแล้วเหมือนมันระแวงมากเลย
โอ้โหนึกว่าตัวจะใหญ่
แอบ
ตอดไปแล้วห้านาที
แอบลุ้นอยู่เหมือนกันแหละนึกว่าจะตัวใหญ่ อุ้ย
โอ้โห <laughs> นึกว่าตัวใหญ่เยอะวะ ตัวแค่นี้เอง ใจได้ใจได้
อุ้ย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 
โอ้โห
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม
<laughs> ได้
ยังได้อยู่
ยังได้
อุ้ยตอดนิ่มๆอยู่นาน ตัวใหญ่ด้วยนะ
เมื่อกี้ปันกำลังจะไปซัดจับสวิงอะแต่มันไม่ทัน โหตัวใหญ่ค่ะ
แล้วมันสู้ดีจัดเลยนะ
อืม
วิ่งปื๊ดไปเลยอะ แอบลุ้นว่าเป็นปลานิลอีกแล้ว
ใช่ทำฉันคิดไปไกลเลย
ข้างหลังข้างหลังจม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 นี่นี่นี่ โอ้
โอ้
โอ้ทุนรูด
หมดเลย
หมดเลย จมขวาสุดจะจมแล้ว เออ อืม
อืม
ประมาณดูข้างไหนเนี่ย
ไอ้ปันดูคันนี้เยอะ
เอาเลยโอ้แต่ก็บอกจมแล้วอะ
<sighs> นี่ อน
เร็วเร็วเร็วปัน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 สวิงสวิง
เบ็ดอ่อน รู้แล้วเบ็ดอ่อนจับเบ็ดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปให้จะไปให้
เร็ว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 
อุ้ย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 
เร็ว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่อุ้ยมันสู้มันสู้ อุ้ย ปันปันอยู่ไหนจากของถือเบ็ดให้อยู่ สวิงสวิงลองสวิง โอ
โอ้โห
้ มาจนได้
โอ้โห
โอ้ต้องช่วยกันนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเบ็ดมันอ่อนด้วยอะ ตอนเล็กๆนึกว่าปลาไอเนี้ยปลาหมอหางดำอะ
ใช่มาตอนนานแล้วแล้วปันน่ะปิดกล้องแล้วโอ้โห
โอ้ยมาปิดท้าย ตัวใหญ่มาก
ทุกคนตัวใหญ่มากอะ มาตอนเหมือนตัวเล็กไงเราก็ปิดกล้องแล้วเดี๋ยวนะตัวปลาอีกแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวเอาเอาลองลองเอามือทาบดูดิใหญ่ขนาดไหนให้ท่านผู้ชมเลย
โอ้ทุกคนดูดิ
มือปั่นเล็กไปเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาโทษไม่ต้องทำอย่างนั้น
นี่ดูดิ ว้าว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 ป้าขาหนูได้ปลานิลแล้วนะคะป้าขา
วันนี้ปลาได้ไปสองตัว้ปันปันไม่เอาเดี๋ยวเอาเอาสวก
โอ โหมันก็ตึงมันก็ตกใจโอเครู้แล้ว
เอาสวกมาข้างบนดีกว่า เฮ้ยอย่าจับอย่างนี้เลยเอาเบ็ดออกก่อนนะ ลุ้นแทนนะ
โอ้โหมันค่อยๆกินค่อยๆกินน่ะ
ลงมาได้ไงเนาะ มันลงมาได้ไงเนี่ย
กลัวเราน้อยหน้าไง
ปันปันจับดีๆลงเงือกแน่นๆเลย
โอเคจ้ารู้แล้วนี่ทุกคน เก่งมากไม่อยากไม่อยากอวดนานะคะ
เออไม่อยากอดนานไปเถอะเร็วแต่กล้องกลัว กลัวจริงนะเว้ยกลัวหลุด หลุดนี่มันปันต้องร้องไห้แน่ๆบอกเลย
โอ้
โอ้โอ้โอ้ โอเคถือว่ายังได้อยู่นะครับไม่น้อยหน้าป้าแล้ว
แล้วนี่ก็ปลาที่ปันตกได้นะคะ ถ้าไม่มาจุดนี้นะคะ ก็คือไม่ได้ปลานิลเลยนะคะ ก่อนหน้านี้บอกป้าว่าบอกป้าว่าหนูจะย้ายแล้วนะ เดี๋ยวจะไปตกที่อื่นแล้ว เพราะว่าถ้าอยู่ตรงอยู่ตรงนี้กับป้าเนี่ย หนูจะไม่ได้ปลาแน่นอน เพราะว่า ป้าเนี่ยตกปลาหมันมากนะคะ ปันก็เลยหนีป้าเลยจ้า พอหนีมาอยู่แป๊บเดียวจ้า นี่ได้ตัวใหญ่เลยนะคะ ไม่ได้เยิบตัวใหญ่มันนานมากแล้วนะคะนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวปันก็ต้องจบคลิปแค่นี้นะคะ ปลาตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย ปันก็จะเอาไปทำกับข้าวหรือไม่ก็ หรือไม่ก็อาจจะไปขายเหรอ ไปขายนะคะ ส่วนตัวใหญ่ก็จะเก็บไว้กินนะคะ ถ้าเกิดว่าปันชั่งได้กี่กิโลเนี่ย เดี๋ยวปันจะบอกทีหลังนะคะ วันนี้ปันก็จบคลิปเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปันปันเหมือนเดิมนะ อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจด้วยนะคะ ช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ สวัสดีค่ะ